เริ่มจากศูนย์ ลงทุนด้วยความไม่พอ ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก็ ประคองกันสู้ น่ะลองมาได้เลย
เรื่อยมาหาตัว
เพิ่นซึ้งได้เพิ่นซึ้งได้เฮ้ย เพิ่นซึ้งเพิ่นซึ้ง ต่อต่อ รู้ว่าขอบตาแดงแล้ว
บนเส้นทางเดินขาดเขินประจำ
ค่ะ
ลองมาได้เลย
ลุงไห้แล้วพี่น้องเอ้ยมันดีใจหลายพุ่นนะโอ้ยยายใจเพิ่นจนกันลองเดี๋ยว
ดีใจ
ที่รูปหัวกับพัดบ่มีผมบาดนี่ที
ไปลอง เดี๋ยวไปลองกับป้าสองต่อสองนะลุงนะมันจังสิลองได้
ลุงลุงอึดอั้นตันใจบ่ลุงปล่อยเลย
แน่นะคะเพราะว่าลุงลองแล้วลุงรู้สึกว่าชีวิตเราสู้มาขนาดไหนแล้วยังสู้ต่อไปอีกนะยังสู้ทุกวันทุกวันด้วยนะคะทุกคน
สู้ทุกวันสู้ทุกคืนสู้จนกว่าที่จะอ่า
สำหรับคลิปนี้ก็ฟังเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน
อ่าสู้จนกว่าจะได้ดิบได้ดีทุกวันนี้ค่ะ
<laughs> จ้า นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน
สู้สู้เพื่อความยุติธรรมค่ะป้าแตน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะ
ครับ
เอ
คะช่องมนโอมลุงพลเยอะๆค่ะ
อให้ป้าแตนนะร้องเพลงนะ
นะคะ
ร้องเพลงนะแม่
สวัสดีก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ดีใจก็ร้องนะแม่เจ้ากะรถฉันมันเก่าเขาจึงได้จากขันตัว
เก้าสีใดออกไม่แล้วเก้าสีใด
เอาก็มันสิมาไม่อยู่ตำหลังนี่เพลงนะ
สร้างว่าแต่คุณยายข่อย
ลุงร้องลุงลุงร้อง ร้องเพลงค่ะลุงร้องเพลงนะคะ
ร้องเองครับแต่มันร้องไปมัน
มันเมื่อยเนาะลุงเนาะ
มันดีใจแห้งนะ
มันดีใจแล้วมันเมื่อยท้องด้วยแม่นบ่ลุง
ดีใจแห้งที่ได้รถ
น้ำตา
ที่ได้รถ
น้ำตาของลูกผู้ชายค่ะที่ไหลออกมาอาบแก้ม
เป็นของตัวเอง
อาบนองแก้มค่ะเพราะว่า ดีใจ ลุงดีใจเพิ่นร้องบ่ออกค่ะ ร้องบ่ออกก็เป็นบ่เป็นหยังดอกลุง คิดดีทำดี ก็ได้ดีค่ะ นี่แหละค่ะเทวดาเพิ่น แบ่งมาให้เราเป็นแบบนี้มาวันนี้เราก็ ประสบความสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้อ
ก็ ทำดีไปเรื่อยๆนะครับ เอฟซี ก็ทำดีไปเรื่อยๆนะครับ
ทำดีไม่มีใครว่าหรอกอืม
ทำดี
กันว่านะลงคลิปโลดได้อีนายอันนี้ก็ได้ เสื้อโลด กับบ้านเรานะคะกับกกอกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ อ่าอยู่ข้างหลังเนาะก็มีโจ้มีใครมั่งคะ
มีโจ้มีแม่พีมีน้องพลอยค่ะ
โอ้โหบุญบารมีที่การเยอะๆเลยว่ะ
บุญบุญวาสนาน้องพลอยนะคะ
อืม
ได้ห้อย
ถ้าไม่มา
ติดตามห้อยติดตามสอยมาดาม
ไอ้ไอ้พลอยถ้าไม่มาวันนี้ก็ไม่ได้มาเด้
แล้วก็ลุงพลนะคะแม่นนะคะ
อ ถ้าบ่มากับมาดามวันนี้ก็จ้อยเจ็ดแล้วเด้อมื้อนี้นะอ่า
จ้อยเจ็ดแล้วชะมอยจ้อยเจ็ดได้แล้ว
โอ้ดูข้างหน้ามันอลังการงานสร้างเมืองสุรินทร์เด้อ ต่อไปให้ลุงพลติดเลยเครื่องเสียงไม่ต้องไป เอารถแห่แล้วเอารถแห่เรานี่แหละแห่แบบบ้านๆ ไม่ต้องจ้าง นึกอยากลำวันไหนฉลองมาเปิดเลยคุณลุง
อ่า
เออลุงได้รถแล้วก็พายายไปหาทำบุญเด้อลุงเด้อ
จ้า
จะได้อันร่วมทำบุญกับลุงมีเท่าไหร่ก็ทำไปตามมีเนาะลุงเนาะ
ปีนี้ก็ทำกฐินเก้าต้นอีกเด้อ
เออใช่แม่น
ทอดกฐินเก้าต้นปีที่สอง
ช่วยกันทำบุญ โอ้เก้าวัดผู้ใดเหมือนเดิมค่ะ น้ำมนต์โอมนั่งตรงไหน โอ้เพิ่นไปก็น่าตายค่ะ ไม่เห็น
ยังไม่กล้า
คุณไป
ลูกชาย
นั่งเดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้นั่งพรุ่งนี้นั่งแน่ๆพรุ่งนี้
โรบินสัน
พรุ่งนี้นะได้นั่งวันนี้นะคะจะไปซื้อหาอะไรอยู่ที่โรบินสันเด็กๆเนาะเขาอยากไปเล่นนะคะ
บอกเมารถมารถประสาน
เขาอยากไปเที่ยวห้าง
เขาอยากไปเที่ยวห้างค่ะ <coughs> ชวนเพื่อนขึ้นเพื่อนก็แกว่งหัวดึกๆว่ะ
อยากให้เมารถมันวะ
เอ้ยเพื่อนฮอตบ่อยากขึ้นได้
เห็นคันใหญ่กลัวเมารถประสาน
แมนนะคะ
น้ำมนต์เป็นนี้แหละ
ไหนมามาดามน้อยรับเลยบ่
พอได้ขึ้นแล้วก็ติดใจเนี่ย
ยังมาดามน้อยก็ตื่นเต้นก็ไม่หลับแล้ว
เออบ่มาดาม อยู่ใส่วะ
เคยเคยขี่แต่อันปิกอัพพ่อนะมาขึ้นรถตู้ลุง
มาดามน้อยหันหน้ามาสิ
เย็นช่วยๆอยู่อ่ะ
เออนี่บ่มาดามน้อย มาดามน้อยก็ดีใจเนาะ
เย็นช่วยๆ ขึ้นรถพ่อไม่เย็นขนาดนี้เด้
ม
โอ
เพิ่นมิช
า
้ดูนั่นน่ะเสือ
ม้อยอะ
ช่วย
ดูเสือเออเฮ้ยเออเอ็มเดอร์เสือ
เอ็มเดอร์กับเสือก็ตามติดตลอดแล้วนะตอนนี้นะ
ลุงพล ตามติดตลอดเขาก็ดีใจนะยูทูบเบอร์ดีใจกับลุงทุก
ใช่ต่างคนต่างก็ดีใจด้วยกับลุง
ทุกช่องค่ะ
ไปไปให้นะ
นี่เป็นไงอ่ะอ๋อนั่นไงเสือพาไป
มันยังเปิดกระจกไม่ได้หนึ่งอาทิตย์
รถแอมเดอร์ค่ะ
หนึ่งอาทิตย์เราเปิดกระจกไม่ได้นะ
อ๋อยังเป็นคลิปใช่ไหม
เขาเพิ่งติดให้เรา
เป็นเคสบอลุง
เป็นเคส
เขาเพิ่งติดให้เราให้เป็น
ไม่ให้เปิด
โอ
เคส
ใช่มันเป็น
บอก
้
<laughs> นึกว่าเป็นเคสไม่ให้เปิดกระจก
มันเป็นอันนี้ครับเขาติดฟิล์ม ติดฟิล์มกรองแสง
อ๋อมาติดฟิล์ม
นะ เพราะรถใหม่เขายังไม่ได้ขายเขาจะไม่ติดฟิล์ม
โอ้บ่
แต่ติดฟิล์มก็ต้องให้ให้ฟิล์มมันกาวมัน เขาเรียกกาวมันติดกระจกสมบูรณ์แบบอะประมาณหนึ่งอาทิตย์
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องลุงพลป้าแตน
ลุงเหมือนกับขับรถลุงไหมขับ
ตอนนี้นะคะ
แฟมิลี่นะคะทุก
รถอันนี้
อ่า
คน
ขออนุญาตนะคะ
ฮะ
เพราะ
นะ
วันนี้นะคะ
ว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์เพราะว่าเดี๋ยว
เหมือนกันกับที่เจ้า
นี
ถ้าอ่านคอม่เมนต์แล้วจะเมารถ
รถเจ้าบอ
ได้นั่งรถ
ตู้ลุงนะคะ
เหมือนรถใหม่
แล้วนะคะ
ก็เลย
เลยนะ
วันนี้มา
ให้
อ่า
ส่งทนายลุงไป
เอฟซี นะคะฟังลุง
ลุง
อีสาน
คุยไป
ดีใจแล้ว
มานะคะ
เรื่อยๆนะคะ
ตอนเย็นมาก็กลับมา
อ่า
ลุงนะยิ้ม
รับ
แอดก็จะ
ทั้ง
รถนะคะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ
น้ำตานะคะเอฟ ซี ค่ะดีใจค่ะ
กลัวจะเมารถนะคะเอฟ
เป็นจะได้คุณ
ซี
อ่า
พี่ ร้องอย่าใจคนจนว่าจบเลยใช่ไหม
อืม
แล้วมาเจอเลยเพลงมาเกาหางมาแบบแบบเมื่อกี้นี่
อืม
เพลงมาดึงหางข่อยนะ มีร่องมีร่องดึงหางมีร่องกับไฮวือวือพ่อกับพญพ่นพี่น้องเลย
ดีใจ บ่ได้ให้อย่ามาเว้าเด้อขี้ตู
อาจารย์แมนบอก
ขอยอมรับอีกเด้
บ่บ่บ่
คอยถ่ายไว้
ยอมรับว่าคุณให้
ไปสิให้
คอยถ่ายเป็นหลักฐานอยู่เด้อ
เอาหาเว้า
เมนขอยจะมีหลักฐานเด้อ
เขาบ่ได้ให้ว่าเขา
นี่เราก็ดีใจกับลุงพลนะคะนะ
แค่แค่ แค่ซึ้งใจเฉยๆแมันบอก
วันนี้ได้นั่งไปตลอดตลอดด้วยแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะเพราะว่ามีที่นั่งเยอะขึ้นนะคะ
มีท่านั่งเยอะแยะแล้ว
ใช
แต่ก่อนเราไปถ้าอยู่ด้านหลังฝนจะตกห้ามเนอะป้า
่ แม่นค่ะฝนจะตกหำ
โอ้ยวันนี้ไม่ต้องกลัวเลยผลนี้
แต่ต่อไปไม่ต้องกลัว
ไม่
อ่า
ฝนแล้ว
กลัวฝนแล้วนะคะวันนี้ก็
ไม่กลัวผลแล้วมันจะเอาอะไรมาอ้างบัดดิเอาเออ
ลุงก็ร้อง
อ่า
ยาใจคนจนแต่แล้วพอจบทุกคนซึ้งมากนะคะซึ้งมากร้องไห้เลย
ยาใจคนจน
ถ้าไม่ร้องขอบตาแดงซื่อๆพี่น้องคนซึ้งหลายคนดีใจหลายพร้อม
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ
เหนื่อยไหม คนดี มีพี่เป็นแฟน
เอาลองเอาให้จบหน่อย
แต่ไม่ติดลม
เสียงคือมวนแต่เฮ้ย
สิ อ้าว
ฮะ
ยกหางเจ้าของ
ยกหางเจ้าของแล้วมายกหาง
ขี้เดียนหลาย
รองรับมวลความขาดแคลน
อ่า
อยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ เราเริ่มจากศูนย์ลงทุนด้วยความไม่ ว่าทำมาเป็น ข้อแบบนี้ ความหวังเที่ยวพังเที่ยวก่อ ประคองกันสู้เรื่อยมา ยังอีกให้บ้านเนี่ย
บนเส้นทางเดินตัว
บนเส้นทางเดินขาดเขินประจำ คลื่นลมชีวิตกระหน่ำ
นี่
อาจทำให้ใจพี่ลา บางครั้งบางที ที่พี่ก็สร้างปัญหา ทำให้เธอมีน้ำตา ต้องทนพี่มาเสมอ
ไว้โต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 อีหยังโต
เอาไม่ยั้งวันนี้ ไผโอ้
เฮ้ย
ย
ถึง
ผู้ใดขึ้น
ไม่มีขับ ปิกอัพก็ไม่มีขี่
หัวใจบอย บอยหัวด้วย
เป็นแฟนคนอื่นได้ดี
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะพี่น้อง
ที่นี้ยิ่งสงสาร